ของที่พื้นมันเน่าอย่างที่นะ
เน่าแล้ว
อย่าไปตรงนั้น โอ้เสียดายเนื้อก้อนนั้นน่ะ
เฮ้ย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  ภาพหลอนเหรอภาพหลอนเหรอหรือจริงหรืออะไรเนี่ยทำไมต้นไม้เดินได้
มาต้นไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันเดินได้จริงมันเดินได้จริง
มันเดินได้จริง ไม่หลอนใช่ไหมไม่ใช่ภาพหลอนนะ <laughs> เดินหนีก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มันคือไอ้ตัวเนี่ย
เฮ้ยบอสบอสต้นไม้ บอสต้นไม้
ใช่บอสต้นไม้
ไปยังไปยัง
มันเดินหาคุณรถอะคุณรถไปทำอะไรมัน
แม่
น่าไอ้พวกไม่ยอมปลูกต้นไม้อ่ะโดนธรรมชาติลงโทษ
มันปลูกยังไงอะปลูกไม่เป็นน่ะ
หนูปลูกอยู่เนี่ย
ต้องกดอะไรบ้างคะจีน่า
เออคุณรถต้อง ต้องก็
ธรรมชาติลงโทษ
คุณรถเก็บต้นมันแล้วคุณรถก็ปลูกเลย
เอาที่เราตัดไปอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องไปปลูกตรงไหนจีน่าเลือกทำเลไหม
ก็คุณรถพยายามปลูกให้มันเป็นก้อน
กูจะตาย จีน่ามันเดินตามรถไม่หยุดอะ
ๆใช่ คุณรถต้องปลูก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอวิธีการปลูกเราต้องกดอะไรบ้าง
เดี๋ยว
เอ่อ
มาละมาละคุณรถมาละ
คุณโรถก็แค่ไปตัดต้นไม้แล้วมันจะมีลูกอ่ะเหมือนเมล็ดอ่ะแล้วคุณโรถก็ วางก็กดขวาปลูกเลย
เมล็ดมันมีอยู่นะแต่ว่ามันไปไหนก็ไม่รู้อะ เรียบร้อยตายห่าก่อนแป๊บนึง
ธรรมชาติลงโทษ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอเรียนรู้กัน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เรียนรู้การปลูกก่อน มันมีลูกอยู่ลูกแดงๆหลุดออกมาแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน